ดูความเคลื่อนไหวของท่านนายกเศรษฐาทวีสินกันหน่อยนะครับ มีความเคลื่อนไหวเพราะว่าไปที่เชียงใหม่นะครับช่วง
ค่ะ
19 ถึง 21 มกราคมนี้เดินทางไปตั้งแต่เมื่อวานนี้
เมื่อวานเพิ่งจะกลับจากสวิตเซอร์แลนด์
ก็เดินทางต่อทันทีเลยเนี่ยครับไปเชียงใหม่ต่อเลย
โอ้โห
แล้วเดี๋ยวจบจากเชียงใหม่เห็นว่าก็จะต้องไประนองต่ออีก
ค่ะ ครม.สัญจรใช่ไหมโอ้โห
ถูกต้องนะครับ เมื่อคืนนี้ตั้งแต่ ที่ท่านนายกเนี่ย landing ปุ๊บใช่ไหมแต่ว่าก่อนที่จะเดินทางไปเชียงใหม่เนี่ยครับไปงานนี้ก่อน
ค่ะ อืม อ่า
ไปงานเลี้ยงรับรองเนื่องในวันกองทัพบกปี 67 นะครับที่หอประชุมกองทัพบกถนนพระราม
ค่ะ
9 ก่อนที่จะเดินทางไปยังเชียงใหม่นะครับเพื่อที่จะไปตรวจราชการแล้วก็ติดตามงานตามนโยบายเชียงใหม่เนี่ยไป 3 วันนะครับ 19 20 21 โดยกำหนดการครับอย่างวันนี้เริ่มตั้งแต่เช้าเลยนะครับท่านนายกเนี่ยมีการเดินทางไปเยี่ยมโครงการศูนย์บริการพัฒนาขยายพันธุ์ไม้ดอกไม้ ผลบ้านไร่อันเนื่องมาจากพระราชดำริที่อำเภอหางดงนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ แล้วก็เดี๋ยวจะไปตลาดจริงใจที่ตำบลศรีภูมิอำเภอเมืองเชียงใหม่ มีกำหนดการจะไปชมสินค้าและผลิตภัณฑ์จากโครงการตามพระราชดำริ โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาแม่กวงอุดมธารานะครับที่ดอยสะเก็ดแล้วก็ยังจะไปชมกิจกรรมการแสดงมวยไทยการไหว้ครูของเยาวชนมวยไทยและนักมวยต่างประเทศที่สนามกีฬาสมโภชเชียงใหม่ 700 ปีนะครับส่วนวันพรุ่งนี้ครับท่านนายกกับคณะมีการเดินทางถึงที่ดอนเมืองนะครับ ก็เป็นกำหนดการที่เดินทางกัน
ค่ะทีนี้คุณผู้ชมคะก็มีรายงานนะคะว่าช่วง 10 นาฬิกาที่ผ่านมาคุณเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้เดินทางลงพื้นที่เชียงใหม่ไปดูโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริผลักดันสินค้าเกษตรอัปเกรดขยายตลาดนะคะแล้วมีรายงานนะว่าโอ้โหขนทัพแบบเจ้าสัว ระดับชั้นนำของประเทศไทย คือเป็น CEO ของบริษัทชั้นนำอ่ะ
ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ
ใหญ่ๆทั้งนั้นนะคะไปดูงานในครั้งนี้ด้วย27 บริษัทอ่ะ
โอ้115 ท่าน
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ การลงพื้นที่ในครั้งนี้นอกจากคุณเศรษฐาแล้วนะก็เห็นว่ามีคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและรัฐมนตรีมหาดไทยไปด้วยนะคะมีรัฐมนตรีช่วยจุลพันธ์ค่ะรัฐมนตรีช่วยคลังไปด้วยแล้วก็มีพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะผบ.ตร.ร่วมเดินทางไปในครั้งนี้ด้วย แล้วก็ยังมีผู้เข้ารับการฝึกอบรมการพัฒนาผู้บริหารระดับสูงค่ะของสำนักงานตำรวจแห่งชาติประกอบไปด้วยผู้บริหารของภาคเอกชนรายใหญ่มีบุคคลจากหน่วยงานภาครัฐและข้าราชการระดับสูง115 คนน่ะโอ้โหถ้าจะให้ไล่เรียงวันนี้คงไม่หมดนะคะแต่เอาคร่าวๆแล้วกันคุณผู้ชมก็คือมีตัวแทนนะคะจากบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนใช่ไหมแล้วก็มีล็อกเล่ด้วยนะ
โอ้โห
นอกจากนี้ก็ยังมีโตโยต้ามีฮอนด้านะคะ มีการบินกรุงเทพมีผู้อำนวยการการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ มีบุญรอดบิวเวอรี่ด้วยบริษัทช้างก็ไป CP ก็ไปคุณผู้ชมคะเนี่ยค่ะคือหลายบริษัทจริงๆนะที่ไปร่วมดูงานในครั้งนี้กับท่านนายกด้วยนะคะทีนี้ก็มีการรายงานบรรยากาศออกมาค่ะว่าทันทีที่นายกมาถึงเนี่ยก็ได้ไปกราบนมัสการเจ้าคณะอำเภอหางดงนะคะเนี่ยค่ะชาวบ้านที่มารอเนี่ยนะก็ขอให้นายกรัฐมนตรีช่วยสนับสนุนโครงการก่อสร้างอาคารผู้ป่วยนอกวินิจฉัยและบำบัดโรงพยาบาลหางดงนะคะเนื่องจากปัจจุบันเนี่ยโรงพยาบาลมันมีขนาดเล็กไม่เพียงพอต่อการให้บริการในพื้นที่ก็เลยอยากจะขอให้นายกจัดสรรวงเงินลงมาหน่อยได้ไหม250 ล้านบาทจะเอาไปทำโครงการนี้นะคะเนี่ยค่ะ แล้วนายกก็บอกเลยนะวันนี้ก็ถือเป็นการคิกออฟนะคะหลักสูตรดีๆในประเทศไทยมีอีกเยอะมากวันนี้เหมือนเป็นหลักสูตรรวมมิตร และจะเป็นหลักสูตรแรกที่เข้ามาตรงนี้นะคะก็คือการไปรวบรวมบรรดาแบบนักธุรกิจชั้นนำใช่ไหมลงพื้นที่ไปดูกันนายกเรียกว่าเป็นหลักสูตรรวมมิตร
โอ้โห ก็น่าจับตานะครับหลายท่านนี่ก็โอ้โหบริษัทใหญ่ๆทั้งนั้นเลยแล้วก็การลงพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ครั้งนี้เนี่ยท่านนายกเนี่ยใช้
ค่ะ ใช่
รถ Volkswagen สีดำนะครับทะเบียนนก 9999 เชียงใหม่
โอ
เหมือนเป็นคัน้เดิมที่เคยใช้แล้วรอบหนึ่งตอนที่ไปพื้นที่ที่เชียงใหม่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ
ทะเบียนรถนายกเนี่ยแน่นอนเวลาไปลงพื้นที่ชาวบ้านก็จับตาเพราะก่อนหน้านี้ก็เคยให้โชคมาแล้วใช่ไหม
อื ม เออ
ตอนลงไปพื้นที่ภาคใต้อะตอนนั้นอะถ้าจำไม่ผิดอะคือออกตรงๆเลยรอบนี้เนี่ยเวลาไปลงพื้นที่ที่เชียงใหม่เนี่ยชาวบ้านก็เลยไปดูซิ
อืม เออ
นายกใช้ทะเบียนรถเลขอะไรเลขสวยนะ 9999
ใช่ 94ตัวนะครับ
ค่ะ
อ่ะ